โอ้หิวเขาด้วยพี่น้องเอ้ย กินได้บ่น้อนอนอ ใบไอ้ โจมครับผมเขาก็ ห่อแต่ข้าวสารมา คอยไปจัดการกันอยู่สวนนะครับพี่น้องเนาะโอ้ เจอบักมี่แล้วครับ สุกบ่น้อนอ มามีมามี คุณดีครับผม เอาตลอดในสวนละพี่น้องเนาะ มึงเอ้ย ได้บ่พี่น้องขึ้นได้บ่ ขึ้นบักมี่ครับ เออ เฮ้ย เป็นยังไงล่ะพี่น้อง หาป้องขึ้นบ่ได้เลยวันนี้ โอ้เราก็คืนได้ ฮ่าฮ่า เต็มข้อเลย โอ้ ตาย เอาตลอดทั้งชีเอาชีวิตมาถิ่ม อึ๊บ ตายตายพี่น้อง ทุกครับทุกทุก โอ้ สุขครับทุกทุกคน โอ้สุขนะครับผม มอมมือแล้วมั้งนี่ ทุกทุกคนครับผม คิดว่ามันสี <coughs> มันสีสุกป่ะเนาะพี่น้อง มันจะมันจะเป็นบะหมี่หนังหรือบะหมี่หยังเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมมาปาดกันว่า มันจะเป็นขนุนอะไรนะครับทุกๆคน มันจะกินได้ไหม จะกินได้หรือเปล่า อุ้ยคอไงครับ โคตรเจ็บเลยโอ้ยใส่เอาอุปกรณ์เอาตลอดตัวนี้นะครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวผมสีไป พ่าย ไปเอามิมครับผมเห็นมิมไว้ห้างหนึ่งอยู่ในสวนนะครับ นี่ตักกินบ่อิ่มนะพี่น้อง เอ้าบอกมีหนังกันนี่ โอ้โห ถูกต้อง อุ้ยไปตามไปฝาก ไปฝากคนอยู่ในเฮียนเถอะพี่น้องเอ้ย มากินด้วยกันนะครับเด้อ เมื่อว่า ใจไหม สุดยอดนะครับผม โอ้พี่น้องสวัสดีครับผมพี่น้องผมเกือบตายครับผม เฮ้ยบาคอเลยครับผม เอ้ยที่มันหนามนะครับผมทำไมเป็นบอกทุเรียนนะ ตายยังเขียดพี่น้องเอ้ยผมบ่อยากผากเลยครับผมเอาชีวิตรอดครับพี่น้อง แหวกค่อยๆแหวกครับผม ยังสะอาดสะอาดครับพี่น้องเนาะนี่ เสร็จแล้วก็สิพาไปเอามิมครับ อันนี้เป็น สีนะครับเด้อสีผสมอาหารครับพี่น้องว่าเป็นหยัง ปลอดภัยครับผมแบบธรรมชาติมันบ่ติดครับผม มันแห้งแล้ว อือ เป็นบักขนุนหนังครับผม บักมีหนัง ครับบักมีกี่เราผมจะกินมาเป็นมันไม่ใช่สองแบบ ภาษาอีสานบ้านผมเอ่นว่า บักมี่หนัง ถ้า ไม่ได้บักมี่ ที่เราครับผม ต้นคู่กันพี่น้อง อืม สุดยอดแล้ว เกือบตายยังเขียด <laughs> เรื่องเป็นเลยครับ อืม สุดยอดครับ มาเด้อครับผมเด้อ ทุกทุกคนครับผม อืม มาเด้อพี่น้องทุกท่านทุกคนครับผม มานำกัน นี่ครับ โอ้เกือบตาย ตกใส่ข้อครับผม ประมาณเกือบตายในมือเลยครับผมในมือนี่ก็เป็น ไอ ปลอดสารครับผม บ้านน้องเห็นน้ำทะเลครับ บดดิดครับ ไปเดี๋ยวพาไปบอกมีครับผม เว้อ พาไปเอามิม ไปก็มากินต่อยครับผมแค่เอาว่า แค่พ่ออยู่ไหนครับผม เอาชีวิตเพื่ออยู่รอด ไม่ใช่อยู่เพื่อกินครับผมพี่น้องนะ ไป มือกล่องคนนี้ป่ะ เกือบไม่รอดเกือบไม่รอดพี่น้องเอ้ยมันเป็นหย่อนมือผมแท้ๆครับผม โอ้ โอ้รถเพิ่นมาเกี่ยวเขาครับผมเดี๋ยวพาไปเอานี่เป็นหย่อนมือมือผม แท้ๆรถเพิ่นมาเกี่ยวเขาครับเพิ่นมาจอดไว้ตรงนี้ ก็เลยพาช่วย มือพาช่วยครับผม มีแต่แนวกินแหละพี่น้องบ่อึดบ่อยากครับผมไปเอามิมครับผม แนวพาซวย มือพาซวย ติดสีบ่เป็นยังไงครับผม แทนที่จะเอามีตัดบ่ได้เอามีตัดนะครับพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำทะเลครับผม บ่าวน้องก็ได้เฮ็ดน้ำทะเลไว้ อืม เป็นน้ำทะเลนะครับ สุดยอดไปแล้วครับ ทะเลสีคราม น้ำทะเลอยู่สวนมะพร้าว ไปครับไป เอามิมเอามิมต่อ มันกินไปแล้วมันบ่หูสึกอิ่มคือเขาอะครับผมห่อเขามาอยู่แต่ว่ามัน บ่ได้เฮ็ดยันขึ้นไปกินเขาอยู่ โอ้ย ครับผมพี่น้องข้อผม เบิ่งว่า เป็นยังไงนี่ อือเจ็บครับพี่น้องนี่ไหม เออ นี่ จอดเลยครับผม โอ้ยย้อนความอยากแหละครับพี่น้องเนาะ ความอยากครับผมเฮ็ดให้เฮา ความอยากนี่เฮ็ดให้คน ฆ่ากันตายหลายคนแล้วนะครับผม บ่ว่าสิเป็นการ เรื่องอำนาจของเงินเงินนี่ก็ซื้อทุกสิ่งไหนได้ครับผม ซื้อแนวอยู่แนวกิน เป็นเพราะความอยากครับผมอยู่ข้างสวนครับพี่น้อง เอาหมิ่มข้างสวนครับผมเห็นไหวแม่นหายแล้ววะ ยังอยู่บ่ เฮ้ย หายไปไหน พี่น้อง เห็นมิมไว้ห้างหนึ่งหายจ้อย มีคนเอาไปมั่งเนี่ย โอ้นั่นดีเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว บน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  บนเด้อบนเด้อ เล่นไว้ก่อนแล้วครับผมมิมหนานี่ มันก็คือมิมเดือนเดือนนั่นเนาะ นี่น้ำบ่ครับพี่น้อง ให้ล่ะ อู้ห่างบอกไงเลยตัวนี้ มีน้ำอยู่ เห็นแต่ว่าก็ได้ บนบนบนตัวไผ่ตัวมันเด้อ บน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  อุ้ย ตกเป๊ะ พี่น้อง หลอดละกู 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 นี่ครับผมการเอาชีวิตรอดในสวน ไปครับผมไปนั่งกินห้อง อร่อย โอ้รถคนเข่าตัวนี้ โอ้ได้หลายบ่ลงไหว ได้จักรถแล้ว ว้า โอ้เขากำลังสีแก่ครับผมเขาเล่ากำลังได้ เขาผมดิ พี่น้องเบิ่งเขาผม งานนี่ครับผมโอ้ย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 สลับ มันเกือบนี้พี่น้องเบิ่งว่า น้ำหวานมันบ่มีเลยเห็นป่ะ มันพันใส่น้ำหวาน นี่ครับผม เนี่ยมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วครับ ตัวแกน้ำหวานมันก็ไปกินมันแล้วครับ ด้วยกันครับผมทุกๆคนพี่น้องทุกคนครับผมมาเด้อแซ่บๆแล้วกันครับ อิ่มเลย รอดได้แล้วครับพี่น้อง เบิ้ง ข้าว น้ำพริกพี่น้อง ห่อข้าวสารมา โอ้ เมียเนาะเมีย เพิ่นฟังพินอะไรบุครับผมบอกว่าห่อข้าวให้ในว่าซั่น ห่อข้าวสารให้เอาเลย มาพี่น้อง แซ่บๆนะกันครับ ทุกผู้ทุกท่านครับผม